เอาละสวัสดีทุกคน พี่ๆน้องๆทั้งหลาย วันนี้เราจะมาเล่นเกม เมลอนเพลย์กราวด์กันอีกเช่นเคยนะครับ กับการ์ตูนเมล่อนซีซั่นใหม่ ผมก็ได้ยินมานะครับว่าวันนี้มีเกมนี้มีอัปเดตมานะครับ ผมก็เลยสร้างตัวละครที่มันเยอะขึ้น โอเคจะมันเป็นยังไงแล้วไปติดตามชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอบอกอะไรหน่อยนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย หัวลอยได้ของเรา ได้หายไปแล้ว กูต้องเสียใจกับหัวลอยได้ด้วยนะครับ งั้นไม่เป็นไร แต่เรายังมีเพื่อนใหม่อยู่ เยอะเลย แต่คุณอมตะเนี่ยย้ายไปที่อื่นเนาะเดี๋ยวเขาอาจจะช่วยเราในยามอื่นก็ได้เนาะโอเคมาทำความรู้จักกับเพื่อนกันก่อนเลย ผมชื่อเมลอน เข้าใจไหมแตงโมอ่ะเขาแตงโม มาเลยเพื่อน เด็ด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  ผมชื่อซอมบี้ครับ เบลซอมบี้ผมชื่อซอมบี้ ต้องพากเสียง ผมก็ชื่อ ผมลืมชื่อเอง รอยชื่อ อ๋อใช่ ซอมบี้ robot ยังไงล่ะ ซอมบี้ robot ใช่ผมชื่อซอมบี้ robot เพราะผมเป็นซอมบี้แล้วก็หุ่นยนต์ไปในคราวเดียวกัน ฉันสตรอเบอรี่ใครจำฉันได้บ้าง ใครจำฉันได้ ฉันคือสตรอเบอรี่ เย้ ต้องพากเสียงหน่อย ฉันน่ะคือ skeleton ฉันเป็นโครงกระดูกที่มีเลือดเนื้อเชื้อสายเหมือนคนอื่นๆ ไม่รู้ผมมีเลือดได้ยังไงนะครับตอนเนี้ย กับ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  โอ้นั่นคือskeleton robot นะเพื่อนซีฉันเอง สองตัวนี้มันพูดไม่ได้นะ เธอนี้ฉันชื่อส้มนะชมชมส้มใช่ไหมวะ ใช่ นายคือส้ม ใช่ นี่ทำไมนายเปลือยเพื่อน ใช่เหอะท่านผู้ชมคงไม่เห็นหรอก ฉันคือมนุษย์ ฉันเป็นมนุษย์คนแรกในเกมนี้ ถึงสีฉันจะขรุขระนิดหน่อยแต่ ก็ได้แหละ ฉันจะเปลือยกายอยู่ตลอดเวลา ส่วนโอ้คุณข้างล่างฉันนี่คือหุ่นยนต์จะเป็นซากนะเป็นซากหุ่นยนต์ผลักหักพัง ส่วนฉันคือองุ่น ฉันจะเป็นคนที่นิสัยไม่ดีมากที่สุดแหละ ฉันคือมะนาว ฉันคือมะนาวที่ดีที่สุดในโลก และก็เสียงแหลมที่สุดในโลกด้วย ฉันคือบานาน่าหรือว่ากล้วยนั่นเอง ฉันมีนมด้วยเห็นไหม นี่ นมหรือคนจักแร้นั่นน่ะ สวัสดี ฉันคือโรบอท ฉันมาจากอัปเดตนานแล้ว แต่มึงก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปกู สวัสดี ฉันมันฝรั่ง ฉันแปลงร่างเป็นอะไรไม่ได้หรอก นอกจากว่าฉันจะกลายเป็นแบบเนี้ย หัวแตก นะหัวแตกแล้วเพื่อน ฉันกระบองเพชรนะเพื่อน อ่ะฮะ ฉันมาจากอัปเดตนี้นะ โอเค ไงก็แบบนั้นแหละ ฉันแอปเปิ้ล ฉันมาตั้งแต่นานแล้วล่ะ ส่วนฉันข้าวโพด บางคนก็ชอบคิดว่าฉันเป็นโจรนะ แต่จริงๆฉันไม่ใช่โจรนะ ฉันเป็นแค่โคงอะข้าวโพดนะ รู้จักไหมข้าวโพดนะ ตาฉันบ้างสิ ฉันฟักทอง นี่ที่ไรรู้จักนะ โอ้ย โอ้ย เกลียดคำแพงจริง และนี่คือทุกคนของพวกเรา ดื้อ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 ใช่ฮะ แล้วผมเซฟไว้แล้วด้วยนะ ที่ผมมาทำคลิปนี้เหรอ เพราะผมคิดว่าท่านผู้ชมอาจจะเบื่อกับ SRPG 3 หรือว่า 4 อะไรนะ ผมก็เลยถ่ายคลิปมาด้วยบ้างนะ ถ่ายคลิปเกมอื่นบ้างเนาะ มาเริ่มกับมาเริ่มการ์ตูนเลมอนซีซั่นใหม่กันเลย เย้ โอ้โห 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 ค้างไปแล้ว โอ้โห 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 โอ้ my god โอ้โห โอ้โห แรงเยอะจริงๆ เลมอน ดูซากคนแต่ละคนสิ ดูซากคนแต่ละคนสิ มีบางคนรอดอยู่ด้วยนะ โอเค เคลียร์ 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 โอเค ไปเล่นการ์ตูนกันเลยดีกว่า วันนี้จะกินอะไรดีวันนี้อ่ะ น่ากินทั้งนั้นเลย เดี๋ยวนะ วันนี้มีรายการนั้นเลยนี่หว่า รายการการ์ตูนของฉัน การ์ตูนหุ่นยนต์ Power Ranger เลื่อนก่อน จึ๊บ โอเค ได้กินป๊อปคอร์นไปด้วย หยบ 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 ทิ้งเปลือก หู หุ่นยนต์เท่มากเลยเพื่อน ว้าว ถ้าฉันมีแบบนี้บ้างก็คงจะดี เฮ้ย ได้การ โอ๊ย ทิ้งไง มีแผนการแล้ว โทรโทรโทร หวัดดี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 เพื่อนเพื่อนไปที่ห้องแลบเดี๋ยวนี้โอเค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 เพื่อนที่ โทรทีหนึ่งเพื่อนทั้งกลุ่มอ่ะ โอเคกินให้เสร็จ งับ งับแล้วก็กลับขับรถ แน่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  ทิ้งกูไว้ทำไมวะเนี่ย ทีวี อยากขึ้นทีวีบ้าง เข้ามาในทีวีละนี่ไง โอ้โห เพลก แน่แน่แน่อีท อีท no เพลก โอเค เสร็จแล้วปึ๊บ ชึบ ฉันคิดว่าห้องแลบฉันอยู่แถวๆนี้แหละ อ่าฮะนั่นไง นั่นไง แต่ประตูปิดอยู่เราต้องคันโยกสินะ ห้องแลบตัวเองทำไมเองจะไม่ได้วะ ชุบปุ๊บ อืมฮึ ประตูอาจจะเสีย เราไปแบบเนี้ย โอเคไปละวิ่ วิ่ เจอ สวัสดีเพื่อน ดีครับ เป็นหนึ่ง สวัสดีครับเพราะว่า พร้อมให้การป้องกันแลบนะครับโอเคมียิงอย่างนี้ก็ได้นะ โอเคนี่จะป้องกันแลบได้ใช่ไหม ได้ครับในเมื่อผมมีเพื่อนๆแล้ว เย้ โอเคนายป้องกันจากโจรเอาไว้ละกันนะ จะไปละ อีกอย่างนะผมส่งกล้วยให้ไปซ่อมประตูแล้วด้วยนะ โอเค ติ ตัวตีแอปเปิล แล้วแขนนายหายไปไหนเนี่ยเพื่อน ไม่รู้เหมือนกันครับ แขนหายแฮะ ทำไมอ่ะกด จิ้มจิ้มเดี๋ยว ทำไมแขนหายอ่ะเพื่อน อ๋อแขนหาย เดี๋ยวแขนหายแล้วอะไรหายอีกอ่ะ เอ้า โอเคเปลี่ยนคุณเรียบร้อย เนี่ยกดคอมพิวเตอร์อยู่เนี่ยจิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มจิ้ม กดคอมพิวเตอร์ยืนยันโอเคโอเค กด โอเคทำงานนะไปหน้าส้ม แล้วเราไปหา คุณงานก่อน อุ้ยเดี๋ยว เพล โมดิเดซีโอเลมอน ก็มาทะลุเพื่อนไม่ได้อ่ะ โอเค นายต้องการจะสร้างหุ่นยนต์ใช่ไหม ใช่เพื่อน งั้นเราจะใช้อุปกรณ์ในการสร้างหุ่นยนต์ Orange ปล่อยออกมา โอเคเพื่อน ปีด โอเคเราก็ได้เอา ของทุกอย่างมาแล้วนะ เพื่อนอย่า มาเรามาซ่อมกันเลยดีกว่า เย้ ได้เดี๋ยวเราจะซ่อมให้ เดี๋ยวเราจะสร้างให้โอ้ย ได้เดี๋ยวจะซ่อมให้ จุ๊บ ไม่ exit ไม่ เป็นไร โอเค เดี๋ยวผมจะจัดการให้ นิดเดียว เพียงระหว่างที่เครื่องมันกำลังทำงานอยู่ มันก็จะซ่อม เดี๋ยว มันแค่ลอยเลยอะ โอเคระหว่างที่เครื่องมาทำงาน ระหว่างที่เครื่องมาทำงาน มันก็จะทำงานเองอัตโนมัติ ตีด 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 ชึบ ชึบ เอา เอิ่ม แม็กแมว เหมือนการสร้างครั้งนี้เหมือนจะล้มเหลวนะ แต่มันก็ไม่ได้ล้มเหลวมากเกินไปหรอกมั้งนะ โหมีสั่นด้วย เดี๋ยวดูซิหุ่นยนต์นี่บินได้ไหม เป็นหนึ่งก่อนที่จะบินน่ะ ต้องเปิดเครื่องก่อน ไม่เปิดเครื่องไม่ได้ โอเค เปิดเครื่องเรียบร้อย เปิดไฟแล้ว ลุกขึ้น มันก็ไม่ได้ พังมากเสมอไปมั้งนะ Activate บินไหม โอ้โห บินไหม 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 ไม่บิน เฮ้ยบินบินเถอะบินเถอะบินบินบินเถอะบินเถอะขอร้องบินเถอะขอร้องอุตส่าห์สร้างโอ้โหเลยหัวมันไหม้มากเลย หัวมันเริ่มไหม้ละ เออมันบินได้บินได้ เอ้ยบินได้บินได้ไม่ใช่เพราะ slow motion ใช่ไหม โอ้โอ้โอ้ไม่ก็โอ้โอ้โอ้โห โอ้ my god สั่น บึก บินอีกยังบินอีก ไฟยังติดอยู่ ไฟ ปิดไฟก่อน เนี่ยพังเลย ถูกไหมวะ โอเคกดถูกอยู่ ตุ่ม ตายหมดตายตายตาย ตายหมดเลย ตีแม่ง เหมือนดาบเดี๋ยวเหมือนดาบน้ำแข็งอ่ะ ที่มันคือดาบไดมอนด์ใช่ไหมวะ ดาบไดมอนด์ไอ้นายติ้มไปเลยเข้าตูด โอเค ตูบ ตายไปเถอะมึง <laughs> เออ นี่ยังไม่พังดิ อืด เป้งหนึ่งที ไม่พังด้วย ปิดเถอะ มันจะใช้ไม่ได้ มึงจะบินทำไมวะ มาดิ เออ หนึ่งที จานดาวเทียมหมุนเวียน จานดาวเทียมหมุนเวียน จานดาวเทียมหมุนเวียนไปดิครับ จานดาวเทียมหมุนเวียน ตอนนี้จานดาวเทียมกำลังตกลงมาในโลก ไป โอ้โห หมุนหนักกว่าเดิมอีก จานดาวเทียมตก แปลง อือหือ โอเค เหมือนเราจะเกิดอุบัติเหตุกันอีกแล้วนะ ไม่ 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 อย่านะ กลัวกระดูกไหม้ เหมือนจะไม่สำเร็จนะ งั้นผมไปก่อน บ๊ายบาย